วัยรุ่นคู่หนึ่งกินยาคุมหมดแผงในครั้งเดียว เพื่อ ใช้ใส่อารมณ์แทนหมอแลบด้วย เพื่อ ยาคุมลักษณะแบบนี้ถ้าคุณเห็นมาเป็นแผงๆคือมันไม่มียาแผงไหนหรอกที่บอกให้คุณกินทั้งแผง ไม่มีอ่ะ ผมว่าในโลกนี้ไม่มีอ่ะ กินมื้อละแผงโอ้ยบ้าไปแล้วไม่มีครับ วันละเม็ดก็พอแล้วไอ้ยาคุมเอาเท่าที่ผมอยู่เอาเท่าที่ผมรู้ไม่ใช่อยู่ยาคุมมันจะมีสองแบบใช่ไหมอ่ะมันเป็นแบบยี่สิบเอ็ดเม็ดกับยี่สิบแปดเม็ด คือถ้ายี่สิบเอ็ดเม็ดน่ะคุณกินให้หมดแล้วคุณเว้นเจ็ดวันแล้วคุณก็กินอีกแผงหนึ่งต่อ แต่ผมแนะนำน้องผู้หญิงทั้งหมดว่าให้กินแบบยี่สิบแปดหมายความว่าให้คุณติดเป็นนิสัยเลยว่ากินทุกวันยาคุมกินทุกวันได้นะครับ ไม่ไม่ได้อันตรายถึงขนาดที่ว่าจะทำให้คุณเป็นอะไรไปนะครับยาคุมกินได้แล้วเป็นสิ่งที่ดีในการคุมกำเนิด ไม่ใช่ไปเลือกเอายาคุมฉุกเฉินเคยเจอยาคุมฉุกเฉินไหม ยาคุมฉุกเฉินเนี่ยสองเม็ดอย่างเงี้ยกินเม็ดนึงแล้วเดี๋ยวตามด้วยเม็ดนึงจำไม่ได้แล้วในฉลากมันจะมีบอกว่า กินเม็ดนี้แล้วอีกกี่ชั่วโมงคุณจะต้องกินนะฮะ หลายคนสงสัยทำไมผมถึงรู้ <laughs> มาถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องตอบว่าเคยมีใช้บ้างในอดีตนะฮะ <laughs> มันเคยมีบ้างแต่มันไม่ดีไงวันนี้เรามาบอกคุณผู้ชมก็ แหมมาอะไรผมเนี่ย <laughs> มันไม่ดีนะเวลาเด็กผู้หญิงกินยาคุมจงใช้กินยาคุมแบบยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบแปดเม็ด แต่ยาคุมแบบนี้มันคือยาคุมแบบที่ว่าเราไม่ทันแล้วอ่ะเรามันเลยเถิดไปแล้วแล้วก็เอาอีกกลัวจะท้องแล้วกินปีนึงกินครั้งนึงอย่างเงี้ยโอเคแต่ไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์แล้วกินแบบนั้นเอ้าลองไปฟังเสียงคุณหมอหน่อยฮะคุณหมอสิทธาลิขิตนุกูลมีคำแนะนำครับ
สำหรับยาคุมกำเนิดนะครับประกอบด้วยฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนที่จะปรับตามสภาพร่างกายเมื่อตอนที่จะมีการมีรอบเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีเรื่องของฮอร์โมนเป็นส่วนสำคัญดังนั้นต้องกินให้ถูกต้องตามลำดับของ step เลยนะครับมิฉะนั้นเนี่ยจะเกิดโทษต่อร่างกายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแน่นหน้าอกหัวใจสั่นนะครับหลอดเลือดในหัวใจผิดปกตินะครับคลื่นไส้อาเจียนหรือรุนแรงที่สุดก็คือหมดสติและช็อกได้เลยนะครับ
ครับ ยังไงก็ตามอยากจะปรึกษาเรื่องนี้ผมว่าเริ่มต้นคุยกับหมอก่อนก็ได้ไปคุยกับคลินิกใกล้ๆบ้านนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็ให้เขาสอนคลินิกใกล้บ้านคุณคุณมีบัตรทองแบบนี้คุณเข้าไปเลยนะฮะแล้วก็เริ่มต้นกินแผงแรกแล้วก็ให้หมอแนะนำแต่อย่างที่บอกแล้วครับว่า ยี่สิบแปด เม็ดดีที่สุดเพราะว่ากินปั๊บแล้วกินต่อไปเลยแล้วก็กินทุกวันให้เป็นเหมือนกับกิจวัตรประจำวันที่เราต้องกินทุกวันแบบนี้ทุกอย่างก็จะโอเค